สวัสดีครับ วันนี้ช่างโมทจะมาบอก วิธี ไฟหน้าปัดรูปหม้อแบต รูปหม้อแบตจะขึ้นตามหน้าปัดรถยนต์นะครับ รูปหม้อแบตหมายถึงอะไรนะครับ ถ้ามีรูปหม้อแบตนะครับ ขึ้นโชว์เวลาเราติดเครื่องหรือวิ่งอยู่นะครับ รูปหม้อแบต โชว์แสดงว่าไฟไดไม่ชาร์จนะครับ ไดชาร์จไม่ทำงาน ไดชาร์จไม่ทำงานนะครับ เราต้อง มันจะเป็นรูปหม้อแบตเป็นรูปสีเหลืองใช่ไหมครับ สีเหลืองเราก็ หมายถึงว่าชะลอความเร็วนะครับ หมายถึงเหมือนกับสัญสัญญาณไฟแดงนะครับ เหมือนกับเหมือนกันเลย ถ้า ขึ้นขึ้นแดงเราหยุด ถ้าขึ้นเหลืองเราชะลอความเร็วนะครับ กับถ้าเขียวเราไปได้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ สัญญาณสัญญาณไฟหน้าปัดครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับ สัญญาณไฟแดงเลยนะครับ อ่า มาเข้าเรื่องเลยนะครับ อ่า สัญญาณรูปหม้อแบตโชว์สีเหลืองนะครับ รูปหม้อแบตโชว์ ตอนเวลาเรา ติดเครื่องนะครับ เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ หรือตอนเราวิ่งนะครับ ขึ้นโชว์ปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วจะมี เอฟ ซี ถามว่าช่าง ไฟรูปหม้อแบตโชว์เรา หมายความว่ายังไง ผมก็บอกว่าไดไม่ชาร์จนะครับ แล้วจะวิ่งได้กี่กิโลนั่นนะ ถามเป็นคำถามที่ ที่ตอบยากมากนะครับ ว่าจะวิ่งต่อได้อีกประมาณกี่กิโลนะครับ เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ไฟเหลืองโชว์นะครับ เราก่อนอื่นเรา ชะลอรถนะครับชะลอรถไม่ต้องดับเครื่องนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ ชะลอแล้วก็จอดริมทาง จอดริมทางแล้วก็เปิดฝากระโปรงดูนะครับ นี่คือคำตอบเขาว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เปิดฝากระโปรงดู ว่าสายพานสายพาน รถ สายพานรถข้างหน้านะครับ หน้าเครื่องมันยังมันมันขาดไหมครับ มันขาดมันสาเหตุของไฟโชว์หนึ่งสายพานขาดนะครับ ไดชาร์จไม่หมุนไม่ทำงานนะครับ หนึ่งสาเหตุ แล้วก็ถ้าสายพานขาด ถ้าสายพานไม่ขาดนะครับ เราก็ขับต่อได้อีกนะครับ ขับต่อได้อีกประมาณแล้วแต่ขับเร็วขับช้านะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่า ขับเร็วนะครับ ขับเร็วนะครับ อยู่ประมาณสิบห้า สิบห้ากิโลนะครับ อยู่ประมาณสิบห้ากิโล ถึงยี่สิบโลนะครับ พอรถเราจะวิ่งได้นะครับ แต่เราต้องปิดแอร์ปิดไฟ วิ่ง เร่งความเร็วนะครับ ให้เร่งความเร็วไปนะครับ ให้เร่งความเร็วทำความเร็วนะครับ ถ้าเราวิ่งธรรมดาหรือ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ประมาณสิบกิโลนะครับ สิบกิโล ไฟถ้าอย่างนั้นไฟจะหมดหม้อแต่เราต้องปิดไฟปิดแอร์ปิดอะไรทุกอย่างเลยนะครับปิดอะไรทุกอย่างเลยวิ่งแต่อย่างเดียวนะครับเปิดกระจกวิ่งเลย ครับนี่แหละครับสาเหตุที่ว่าวิ่งได้กี่กิโลครับอยู่ อยู่ที่เราอยู่ที่เราขับนะครับ ถ้าเราไปถึงบ้านแล้วปุ๊บ เราพยายาม พยายามจอด ถอยหลังเข้าในอู่ที่เก็บรถนะครับสมมติอู่ที่เก็บรถนะครับเราพยายามถอยหลังเข้าไป ถอยหลังเข้าไปนะครับ เพื่อ พรุ่งนี้เช้าเราจะได้ถอดหม้อแบตไปชาร์จไฟ หรือเราจะให้ช่างเขาไปดู เขาจะเข้าเข้าเข้าไปดูรถง่ายนะครับหรือไป เอาหม้อแบตไปพ่วงนะครับมันจะพ่วงได้หรือช่างเขาจะเอาไปพ่วง แล้วก็สตาร์ทรถ กลับบ้านไปซ่อมที่อู่เขาก็ได้นะครับ เนี่ยมีอย่างนี้นะครับ ที่คำคำถามว่าวิ่งกี่กิโลอยู่ประมาณที่ที่ผมทำคลิปมาเนี่ยที่ที่ผมบอกมานะครับ ครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ถ้า ชอบหรือถูกใจก็กดไลค์กดตะไคร้ตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีเรื่องดีๆมาจะมาเล่าบอกกันฟังนะครับวันนี้ เรื่องไฟหม้อแบตหรือใครมี อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ